ลุงไปไหนครับ
ไป วิโน
วินทวงศ์ วันนี้ฮะ อันนี้กุญแจประตูใช่ไหมครับ
เออดูไหมไหมใหญ่อร่อยนะ
ปิดได้แค่นี้เหรอฮะ
อ่ะมันปิดได้อีกอันนี้วันเพิ่งเดินทำรถยังทำอะไรไม่ทันเลย
นี่นี่รถวิ่งอะไรครับ
ก็วิ่งของเก่าของเก่า
ของเก่าโอ้โห ลุงนั่งได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวดูยายก่อน ยายปิดประตูเหรอ
ยายตอนรุ่นนี้แหละโอ้ยได้เช้าแล้วลูก
โอ้โห ทำไมไม่นั่งตรงข้างหน้า
ไม่เอาอ่ะ
ข้างหลังปลอดภัยเหรอฮะ
มันจะลงกัน
โอ้ครับมังหนีบมือ มันจะหนีบมือปิดแค่นั้นเหรอ
แค่นี้ลูก
โอ้โห
ยายดูรถดูรถให้ยาย
จะถืออย่างเงี้ย นี่ฮะเขาดูให้แล้วครับ
ไปไปไป
นี่ฮะ รถแรงครับ มาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่รีวิวรถครับ
ไอ้ทำแล้วมันมาป่ะน่ะ
ยังไม่มาครับยังไม่มา ออกได้ยัง ออกได้ยังมาเลยครับ มาได้เลย ถอยมาแล้ว ถ้าไม่ไหวก็เบรก พ้นครับ รถเขาน่าจะติดแก๊ส นี่ฮะ คนเรามีไม่เท่ากันครับ ไปครับโชคดีครับลุง นี่ทีมงานบางแฝด